สื่อมวลชนครับ เนื่องจากว่า มีคนไทยพุทธที่เดือดร้อนนะครับ ครอบครัวนะฮะเดือดร้อนจากการที่ปล่อยปละละเลยของทางภาครัฐนะครับ แล้วทำให้เกิดกบฏมุสลิมนะครับทำลายคนในครอบครัวจนเสียชีวิตนะครับ วันนี้เธอจะมาพูดเปิดใจฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ารัฐบาลยังใช้กฎหมายอิสลามมาครอบงำประเทศไทยอีก มันก็จะมีผลทำให้คนไทยพุทธในพื้นที่มากจาก สามสี่ จังหวัดแล้วจะเดือดร้อนไปทั้งประเทศครับ เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะครับ ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากภาคใต้นะคะ จังหวัดนราธิวาส มาจากนราธิวาสค่ะ ครอบครัวดิฉันนะคะ พ่อถูกยิงตาย พี่น้องถูกยิงตาย แล้วเพื่อนนะคะ ออกไปทำมาหากินกรีดยางกลางคืนเนี่ย ถูกตัดคอนะคะ ในตำบลโตเดงบอกเลยค่ะ อำเภอสุไหงปดี ซึ่งมีร้อยกว่าครอบครัวคนไทย ตอนนี้เหลืออยู่สามครอบครัวค่ะ ซึ่งไม่สามารถจะอยู่ได้แล้ว คนไทยพุทธ พระก็เหลือแค่องค์เดียวค่ะ รักษาวัดอยู่ มีทหารไปช่วยป้องกัน ตอนนี้อิสลามมันลุกหมดแล้วค่ะ แม้แต่สวนยางที่ดิน ที่ทำกินน่ะ มันก็ลุกไปหมดแล้วค่ะ มันเข้าไปขอซื้อถูกๆ ราคาถูก พอมีผลผลิตนะคะ เช่นปลูกยางปลูกปาล์ม พอมีผลผลิต มันมาขอซื้อถูกๆ ไม่ขายมันยิงยกครอบครัวเลยค่ะ แล้วคนไทยจะอยู่ได้ไหมคะ ถ้าทางรัฐไม่จัดการน่ะ ตอนนี้เหลือสามครอบครัวแค่นั้นแหละค่ะ คนไทยอ่ะ จะหนีหมดแล้ว ถูกฆ่าตายหมดแล้วเนี่ย ดิฉันต้องพาลูกหอบหนีขึ้นมาอยู่กรุงเทพค่ะ ขอทางรัฐจัดการด้วยค่ะ มันสุดเสียงแล้ว ค่ะ
ครับสุดท้ายครับขอ